เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ทักทายทุกคนนะคะ รอบนี้รอบที่ รอบนี้รอบที่ห้า รอบที่ห้า อี พี ที่สี่นะคะ
เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้ว มันเป็นไปได้
เป็นไปได้นานอยู่
มันเป็นไปได้
นานอยู่ แต่เป็นไปได้
คือเอางี้ก่อนทุกคนอ่ะจะได้ดูทุก อี พี อ่ะแบบ
อืม
period ที่มันเท่าๆกัน ช่วงระยะเวลาเท่ากัน แต่เราอยากจะบอกทุกคนว่าเราใช้เวลาหลายเดือนมากกว่ามันจะออกมาเป็นแต่ละอี
มาถึงตรงนี้
พีได้ ไม่ใช่เพราะว่ามันยากหรืออะไรนะ ไม่ว่าง
จริง การหาเวลามาเจอกัน ยากมาก
ยังต้องแนะนำตัวอยู่ไหมนะ
หนูพิมพ์ค่ะ
ศิลาค่ะ
<laughs> เท่านี้ ไป
<laughs> อ่าวันนี้วันนี้ว้ายเข้ารายการอีกแต่ก็อดใจไม่ได้เนาะอ่ะวันนี้คุยเรื่องอะไรหนูพิมพ์
วันนี้เราเราอยากเอาทุกคนมา จอย discuss session เรื่อง empathy communication ค่ะ
เนี่ยเราบอกฉันว่าไม่เน้นคุยหนักเราสบายๆแต่เปิดหัวมาด้วยว่าวันนี้เราจะ discussion จบ
<laughs>
ทำไมทำไมเออขอเกริ่นก่อนทำไมทำไมเราถึงต้องต้องคุยเรื่องนี้ทำไมต้อง empathy communication มันมันคืออะไร
อืมอืมอืม อืม เราว่าเราอยากทำความเข้าใจอะเราอยากทำความเข้าใจทั้งคนที่มีและคนที่ไม่มี อืม ว่างี้ละกัน แล้วเราก็อยากทำความเข้าใจว่าเอ่อคนที่ไม่มีสามารถมีได้หรือเปล่า นี่คือคำถามของวันนี้ อืม
ต้อง disclaimer ต้องเท้าความมันก่อนว่าศิลากับหนูพิมพ์เป็นมนุษย์ที่มีสิ่งนี้กันทั้งคู่
อืม
ของหนูพิมพ์นี่ถือได้ว่ามีมาตั้งแต่
แต่ไหนแต่ไร
มีตั้งแต่แบบโตมาจำความได้เออศิลาก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มุมมองของพวกเราสองคนมันอาจจะเป็นมุมมองคนที่มี แต่เราก็ไม่ได้จะมาเหมือนกับว่าจะมาโยนตุ้มใส่ว่าคุณต้องมีนะอะไรเงี้ยมัน
อืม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 
มันไม่ใช่จริงๆที่มาที่ไปของ empathy communication ว่าทำไมเราต้องสนใจและความสำคัญกับสิ่งนี้มันคงจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องอยู่ในสังคมหรืออยู่ร่วมกับคนที่มันหลากหลายอ่ะ
อืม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 
เออ มันอาจจะทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของคนหลายๆคนมากขึ้นว่าทำไมคนคนนึงถึงเลือกที่จะทำสิ่งนี้
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยหนูพิมพ์อยากชวนหนูพิมพ์คุยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆอ่ะอ่ะเราจะไม่เบลมคนที่ไม่มีเนาะแต่เราจะจะพูดอย่างตรงไปตรงมาและเปิดอกว่าสังคมทุกวันนี้มันไม่ได้เอื้อให้เราต้องเปิดโหมดมี
อืม
empathy อยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะเวลาเราออกไปข้างนอกอ่ะทุกอย่างมันพร้อมจะลุมถึงเราอ่ะอากาศก็ไม่ดี
อืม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 
ทำงานก็เหนื่อยแบบทุกอย่างมันสังคมมันใจร้ายกับเราพอสมควร ทีนี้เลยเราเลยอยากรู้ว่าหนูพิมพ์ handle การมี empathy ยังไงในวันที่สังคมมันไม่ได้เอื้อเฟื้อขนาดนี้
เรารู้สึกว่าเรามี empathy แบบเลือก topic
How?
<laughs> เลือก topic คืออ่าอย่างเช่นอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่อง เรื่องของเพื่อนคนใกล้ตัว เราก็อาจจะใส่ใจพร้อมที่จะทำความเข้าใจมากกว่า
อืม
การเป็นแบบใครก็ไม่รู้อยู่ๆมาใจร้ายกับเราแล้วเราจะต้องแบบทำความเข้าใจว่าทำไมเขาต้องใจร้ายกับฉันอันนี้ฉันก็คงไม่ทำอืมก็เลือกเรื่อง
อันนี้ฉันสามารถยกตัวอย่างอย่างเป็นรูปธรรมได้ เพราะว่าเหมือนเจอมาเมื่อเดือนที่แล้วสดๆร้อนๆ feel แบบนั่งแท็กซี่จะไปข้างนอกแล้วคุณพี่แท็กซี่อ่ะน่าจะมีปัญหาชีวิตมาก
อ่า อืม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 
กดดันอะไรก็ตาม แล้วรถมันเสียเลย หรืออะไรก็ตาม แต่ฉันเป็น passenger ที่อยู่บนนั้น สิ่งที่คุณพี่แท็กซี่อารมณ์เสียแล้วแสดงมาคือ
อืม
ขับรถเสียงดังตะโกนคำหยาบแล้วหันมาตวาดใส่ฉันตะคอกใส่ฉัน คือถ้าให้เปิดโหมด empathy คือฉันก็จะเข้าใจได้ว่า โอ้ ชีวิตคุณคงเจออะไรหนักหนามามากแน่เลย คุณเลยต้องแสดงตัวเองออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าให้พูดกันตรงๆ คือ มึงไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับกูค่ะ
ใช่ หน้าที่การงาน
คุณไม่มีสิทธิ์แบบมาทำแบบนี้กับดิฉันอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
ประมาณนั้นปะ ถ้าแบบยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมก็คือ
ใช่ใช่ใช่
การมี empathy ไม่ได้เท่ากับว่าเราจะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามา
ใช
ทำอะไรเราก็ได้
่ ใช่ใช่ประมาณนั้นฉันก็เคยมีเคสพี่แม่บ้าน ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นคนอื่นแต่โอเคแบบด้วย nature ของเราเราก็อาจจะแบบถ้ามันไม่ลำบากเราเราก็ทำให้แต่ฉันก็จะคิดนิดนึงว่าแบบอ่ะ you only have one job สรุปกูมี empathy ปะเนี่ย
เอาสรุปเรามี empathy ปะเนี่ยขึ้น
<laughs>
text ปัง มันมีอีกอันหนึ่ง มันไม่ใช่แค่อะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะว่าการมี empathy มันคือให้เราเข้าใจคนมากขึ้น แต่มันมีอีกมุมอีกเสียงหนึ่ง มันมีคนเคยพูดกับเราว่าไอ้ empathy เนี่ยมีสิ่งนี้ก็ดี แต่มันในขณะเดียวกันมันเป็นดาบสองคม
อืม
มันเป็นจุดอ่อนหรือเปล่า มันเป็นจุดที่เปิดโอกาสให้คนอื่นมา take advantage จากเราหรือเปล่า
อืมอืมอืม
หนูพิมพ์คิดยังไงกับสิ่งนี้
ก็คิดว่ามีส่วนที่เป็นความจริงอยู่
อืม
อืมเพราะว่ามันก็ไม่สามารถการันตีได้หนึ่งร้อยเปอร์เซนต์ว่าทุกคนจะเข้าหาเราด้วยเจตนาอันดีอืม so มันก็มีความเป็นไปได้ที่แบบบางคนจะเข้ามาด้วยความต้องการจะ take แบบ benefit อะไรสักอย่างจากจากความความตั้งใจที่จะทำความเข้าใจของเราความใจดีของเราอะไรเงี้ยอืมอืม
อืม อืม เราชอบคำว่าความใจดีมาก
อืม
มันจะชอบมีคนเหมือน เวลาเอาปัญหามาคุยกับเราจะชอบพูดว่าเพราะเธอเป็นคนใจดีไงเราเลยอยากคุยกับเธอแต่ในความเป็นจริงฉันอาจจะไม่ได้ใจดีก็ได้แต่ฉันแค่มี empathy
อืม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 เธอว่ามันต่างกันไหม
อืม ฉันว่ามันต่าง
อืม
ใจดีมันมันคืออยู่คายอะแล้วก็พร้อมที่จะแบบเรารู้สึกว่าคำว่าใจดีอะอยู่พร้อมจะใจดีกับคนที่ไม่ใจดีกับอยู่ด้วย
อืม อ่า
แต่ empathy อะมันเป็น feel ประมาณว่าฉันฟังเธอได้นะฉันเข้าใจเธอนะแต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะใจดีกับเธอ
อืม อืม อ่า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 เออเข้าใจ
เข้าใจเออเข้าใจแต่ยัง protect ตัวเองอยู่
อืม
ฉันน่ะมองว่ามันต่างกัน
อืม
อืม ทีนี้เมื่อกี้เราคุยกันตอนต้นว่าเราสองคนเป็นมนุษย์ที่มีมาตั้งแต่แรก แล้วคนที่ไม่มีล่ะ คนที่ไม่มีเนี่ย หนูพิมพ์คิดว่าคนคนหนึ่งการที่ไม่มี empathy เนี่ยมันมีมันมาจากสาเหตุอะไรบ้างที่คนคนหนึ่งมันจะไม่มี
อืม
อันนี้ใครที่ไม่มีหรือเป็นคนคนละประเภทกับพวกเราเนี่ยมาแชร์กันได้นะคะว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร
แชร์ได้
เออ
อืมอืมเราส่วนตัวเราคิดว่าถ้าเป็นคนที่ไม่มีจริงๆอ่ะเขาคงมาจาก อ่า ครอบครัวหรือ environment อันใกล้ชิดที่ ไม่มีอยู่แล้วอ่ะ อืมอืมเราก็ส่งต่อให้เขาไม่รู้จักคำว่า
อืม
empathy อืมเพราะในสังคมนั้นมันหาไม่ได้หรือหรืออาจจะเป็นคนที่คิดว่า อ่า negative กับโลกทั้งหมด แบบที่ศิลาเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าว่ามันจะมีคนที่จ้องจะเอา benefit จากการเข้าหา เราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย default ของบางคนอาจจะเป็น setting นั้น
เขาอาจจะเจออะไรแบบนั้นมาเออ
ใช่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 เราก็คิดว่า empathy เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ในโลกนี้ในสังคมนี้หรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้อืม
อันนี้แชร์
อืม
ต้องให้เครดิตคุณแม่สิรา
อืมอืม
เราเคยตั้งคำถามกับคนคนหนึ่งที่เรา be with ด้วยว่าแบบคุณแม่ทำไงดีเขาไม่มี
อืม
empathy เลยในขณะที่หนูมีอยู่คนเดียว เขาพูดว่ามันยากมากที่คนคนหนึ่งจะมี
อืม
empathy มันเหมือนกระเป๋ากับกางเกงกระเป๋าเงินที่มันว่างเปล่าอะ
อืม
ในนั้นมันไม่เคยมีเงินมันไม่เคยมีอะไรอยู่ในนั้น แล้วอยู่เราจะไปร้องขอให้คนคนนั้นเนี่ยหยิบสิ่งที่ในกระเป๋าเขามันไม่มีอ่ะเขาก็ไม่รู้จะหยิบออกมาให้เรายังไงเออเขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะ ยื่นออกมาให้เรายังไงเพราะเขาไม่มีมันมาตั้งแต่แรกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราเข้าใจได้ว่าคนคนหนึ่งไม่มี
อืม
แต่ เราก็ไม่มีสิทธิ์คือศิลามองว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาความไม่ดีนั้นของเราอะไปทำร้ายใคร
อืม
เออ
ถูก
อืม
อืม
เป็นงานเป็นการเป็นงานเป็นการมาก
จริง topic นี้มีเรื่องมีราวนะคะทุกคน
เออ ทีนี้สำหรับหนูพิมพ์อันนี้เป็น personal มากเลยนะเราถามเลยหนูพิมพ์คิดว่า empathy สอนกันได้ไหม
ฉันว่าได้ ถ้า คนคนนั้นไขว่คว้า
ยังไง
ไขว่คว้าที่จะมี
ยังไง
เอ่อ
เช่น
อย่างเช่นอย่างเช่นไม่รู้ว่าอันนี้เอาเอาเอาแค่ตัวเองเป็นเป็นเคสละกันคือเราอย่างที่บอกว่าเรามี empathy แบบเลือกเรื่องเราเคย <laughs> เราเคยเป็นคนทำงานโดยที่แบบไม่สนอะไรเลยมาก่อน แบบอืมดูแค่ผลลัพธ์ตลอดแล้วไม่สนว่าระหว่างทางคนที่ทำงานด้วยเขาจะแบบลำบากอะไรมาหรือเจออะไรมาระหว่างทาง เราไม่ทำความเข้าใจตรงนั้น แล้วเรา point ไปเลยว่าทำไม สิ่งนี้ถึงทำให้เราไม่ได้หรือทำให้เราได้ไม่ดี จนจนมันมาถึงคราวของตัวเองละกัน ก็เลยรู้ว่าอ้อ มันสามารถกระทบได้เยอะมาก so แบบขอเวลาเพิ่มได้ไหมหรือว่า flexible ให้กันยอมกันสักนิดหน่อยได้หรือเปล่าแล้วฉันก็กลายเป็นคนมี empathy กับเรื่องนี้ไปเลย
นั่นก็คือแบบจุดหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้นะ
ใช่ ใช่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 
นายก็มีได้นะ empathy น่ะ
อืมฉันก็เลยเป็นคนที่คิดว่ามันเกิดขึ้นได้ถ้าคนคิดจะไขว่คว้าอืม
อ่ะแต่ถ้าอย่างศิลาศิลามองในเชิงมนุษย์คนคนหนึ่งในแง่ของจิตวิทยาก็คือเหมือนที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ค่ะ คนที่มันไม่เคยได้เลย แม่งมันไม่รู้จะหยิบสิ่งนั้นออกมายังไง แสดงสิ่งนั้นออกมายังไง
อืม
เราอ่ะจะรู้สึกว่า empathy คือสิ่งที่เป็นเหมือนโปรแกรมอะเป็นเหมือนอะไรที่มันเซตมาแล้ว
อืม
แต่ด้วยความที่จากที่เราเจอคนในชีวิตมา คนที่มี empathy อ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า เราเลยขอเรียกคนที่มี empathy ว่าเป็นคนที่มีบั๊ก
อ่า
เพราะเครื่องเพราะเครื่องทั่วๆไปมันไม่มีอันนี้คือสิ่งที่ฉันเจอมานะ
อืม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 
เออ
อืมอืม
ฉัน เลยรู้สึกว่า empathy มันเหมือนการติดบั๊กเว้ยแล้วถ้าเครื่องไหนมันไม่มีบั๊กอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะไม่มีโหมด empathy
อ่า
เออ
ถ้าเรากลับกันอะฉันคือแบบ
เธอมองว่าคนไม่มีคนบั๊กใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ฉันจะไม่เข้าใจคนที่ไม่มี
เออ คืออ่ะ แล้วก็ส่วนฉันน่ะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ฝึกได้ก็ได้ ก็ได้วะ แต่ยากมาก
อืม อ่า
ยากมากสำหรับฉันคือยากมาก คือมันต้องใช้เวลาที่สมมุติเลยฉันเป็นนายเอ
อืม
นางสาว เอ ที่ไม่มี empathy เลยอะต้องนึกภาพว่าแล้วถ้าฉันอยู่ในสังคมแล้วคบเพื่อนที่ไม่มีเหมือนกันอะคุณจะไม่มีวันมีได้เลย
อืม
จนกว่าคุณจะไป
อืม
be with someone ที่เขามี
อืม
แล้วถ้าคุณไปอยู่กับคนที่เขามี empathy อะคุณก็ต้องมีความที่จะเรียนรู้เขาด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ไปแล้วอยู่ก็เป็นคนที่ take มาอย่างเดียว
อืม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 
มันมันมันจะไม่เกิดการเรียนรู้อะ
อืม
ฉันเลยรู้สึกว่าถ้าให้พูดอย่าง compromise มาเจอกันตรงกลาง ฉันอาจจะไม่ได้คิดว่า empathy อ่ะมันฝึกได้ทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ฝึกได้และอาจนำไปสู่การมี empathy ในอนาคตนั่นคือ listening skill อ่ะ
อืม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 
เอออยู่ต้องทดลองฟังใครสักคนอย่างไม่ตัดสินอย่างไม่
อื
judge ก่อน
ม
สิ่งนั้นอาจจะช่วยนำไปสู่การเกิด empathy ได้ในสักวัน
เป็นไปได้
หรือเปล่า แต่การฟังแล้วไม่ judge ก็ยากเนาะ
ก็ยากก็ยากเป็นไปได้
อันนี้เราสามารถหยิบ topic นี้แยกไปเป็นอีก episode หนึ่งได้เลย
อืมอืมอืม
เออ
กับอีกอย่างกับอีกอย่างฉันคิดว่าอ่า ฉันคิดว่าถ้าเราเริ่มจากการเอาตัวเองเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรนะ put yourself in someone's shoes
Jews yes.
อืมก็ดูเป็นทางเริ่มที่ดีที่จะทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งว่าแบบเขาอาจจะพบเจออะไรแบบนี้อยู่เขาควรจะ supposed to รู้สึกยังไง
เอาตรงๆปะ
อืม
มัน ideal มาก
หรอ
คือ มันเป็นไปได้มัน
อืมอืม
มันมันเป็นไปได้แต่เราถ้ายกตัวอย่างอย่างเป็น ชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะสมมุติว่าอยู่จะให้คนที่โตมาอย่าง
อืม
เธอเป็นลูกคุณหนูร่ำรวยไม่เคยเจอความเดือดร้อนไม่เคยเจอภาพความรุนแรงหรืออะไรเลยจะให้คนคนนั้นอะไป put อยู่ใน shoes ของ เด็กในสลัมคนหืนึ่งอันนี้เรายกตัวอย่างแบบ
อ ม อืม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 
ที่เขา different กันโดยสิ้นเชิง
โอเค
อันนี้เป็นเรื่องยาก
อ่า
แต่ถ้าเอาอะไรที่มัน relate กันได้อะ
อืมอืมอืม
มันยังพอไป ไปด้วยกันได้แต่ถามว่าวิธีนี้ดีไหมเราว่าดีนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม เป็นไปได้ค่ะ
ก็ลองดูกันนะคะทุกคนถ้ามัน work ก็มาบอกกันถ้าไม่ work ก็มาบอกกัน <laughs> ได้เหมือนกัน
ทีนี้เหมือนเราอ่ะพูดถึงความเรียกว่าอะไรอ่ะเราพูดถึงกับว่าเออ empathy มัน มันดียังไงเราอยากรู้ว่าหนูพิมพ์เคยมีการเหมือนแบบโบยตีตัวเองหรือนอยกับ
อืม
empathy ของตัวเองไหมว่าเพราะฉันเป็นอย่างเงี้ยฉันก็เลยโดนแบบเนี้ยเคยไหมเคยมีมุมอย่างนั้นปะ
เคย เคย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 มีเคยมีจุดนั้นมาก่อนแล้วก็ถึงคิดว่าต้องเลือกเรื่องไง
อ๋อนั่นคือที่มาที่ไป
ใช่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 เพราะว่า โดย nature แล้วเนี่ยทำความเข้าใจทุกอย่าง อืม ทำความเข้าใจทุกคนทั้งที่ดีและไม่ดีพยายามทำความเข้าใจว่าที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนั้นคืออะไรซึ่งมันเสียเวลาทุกคน การที่เราจะแบบ ใช้เวลากับเรื่องราวของทุกคนในชีวิตอะมันเสียเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ไม่แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันน่ะรู้สึกเองในช่วงที่ผ่านมาฉันรู้สึกว่าคนที่พยายามจะทำความเข้าใจทุกเรื่องเข้าใจทุกคนอย่างพวกเราอ่ะ
อืม อืมอืม
ก็อยากให้ทุกก็อยากให้คนมาเข้าใจเราเหมือนกันคือหมายถึงว่าการที่ฉันมีฟังก์ชัน
อืมอืมอืม
empathy อ่ะมันไม่ได้แปลว่าฉันอยากจะเป็นฝ่ายเข้าใจอยู่ฝ่ายเดียวและคุณจะ
ใช่
ทำตัวยังไงก็ได้
อ่าใช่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 
เวลาเราไม่รู้ว่าหนูพิมพ์มาเป็นเหมือนเราไหมแต่เหมือนเวลาเรามี
อืม
empathy ใครสักคนอ่ะเราจะมีความคาดหวังอยู่ว่า
อืม
เขาก็จะต้อง มี empathy เหมือนเราแต่มันก็จะเด้งกลับไปที่ข้อที่เราคุยกันว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมี
ใช่ใช่ ใช่ เราจะผิดหวังด้วยนะเราจะผิดหวังว่าแบบ
ใช่
ทำไมอ่ะ โดย common sense ทำความเข้าใจกันหน่อยไม่ได้หรอซึ่งแบบโอเค common sense ของทุกคนก็ไม่เท่ากันอยู่ดีอีก
ใช่แล้วเอาจริงไหมถ้าให้พูดแบบฉันไปพุทตัวเองใน shoes ของคนประมาณนั้นอ่ะเขาก็จะแบบฉันไม่ได้ขอให้เธอมาคาดหวังในตัวฉันตั้งแต่แรกเลยเอา
อืม
นอยเลยดิ
<gasps> เป็นอย่างนั้นอีก <laughs> เออ
hurt เลย คาดหวังเองเจ็บเอง
จริง
เออมันก็จะเป็น feel ประมาณนั้น
ก็เกิดเป็นสภาวะ toxic ได้นะคะทุกคน
น่าสนใจ
อืม
จริงๆ empathy เป็นเรื่องที่ อ่ะแต่เมื่อกี้เราพูดถึงข้อเสียใช่ไหม
อืม
อย่างของศิลาศิลารู้สึกว่านอกจากความคาดหวังที่เกิดขึ้นอย่างไม่ได้ตั้งตัวแล้วอ่ะมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เวลามี
อืม
empathy เราก็รับฟังหรืออะไรเงี้ยฉันจะเผลอ absorb
อ่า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 
พลังงานความเศร้าความทุกข์หรืออะไรก็ตามของคนคนนั้นที่ไม่ใช่เรื่องของเราเลยมาใส่ตัวเราโดยไม่ได้ตั้งตัวเธอเป็นไหมคะ
ใช่ เออเออ เป็นเหมือนกัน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 
อารมณ์เหมือน เขาร้องไห้แล้วเราก็เศร้าด้วยนั่นคือปัญหาขอ่งเขาแต่ฉันรู้สึก suffer ไปด้วย
ใช อืม ใช่ น้อยด้วยจนต้อง เอ่อ ต้องไปหาอะไรทำเพื่อเติมแรงเติมใจให้ตัวเอง
ของหนูพิมพ์อะไปหาอะไรทำใช่ปะ
อืม
สิราแอปสอบง่ายถึงขั้นที่ไปหานักจิต
อ่า
สิ่งที่เขาบอกสิราก็คือ you ไม่ต้องลด empathy ของ you หรอก การมีมันสิ่งที่ดีแต่
อืม
you ต้องมี boundaries
อ่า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 
ก็เหมือนกับที่เราว่ามันจะไปเข้ามันมันจะไปเชื่อมกับโจทย์ที่หนูพิมพ์พูดเมื่อช่วงแรกก็คือ
อืมอืมอืม
เลือก
เลือก เลือก
เออ ซึ่งอันนี้จะพยายามทำอยู่แต่ยังทำได้ไม่ดี
ค่อยเป็นค่อยไป
มี empathy ได้แต่มีกับ เรื่องบางเรื่อง
อืม
อืม แล้ว อันนี้ random เลยนะ หนูพิมพ์คิดว่าคนมี
อืม
empathy กับคนไม่มี empathy จะอยู่ด้วยกันได้ไหม
หุยฉันว่า
ไม่ว่าจะด้วยความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม
ฉันว่ามันจะต้องมีไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึก toxic
แบบกรี๊ดออกมาก่อน
ใช่แล้วเอาตัวเองออกมาก่อน ออกมาเลยอ่ะ
โอ๊ย
อืม
อารมณ์เหมือนเราต้องคบกับคนที่มี เอ็ม บี ที ไอ ที่พอจะเข้ากับเราได้อะไรแบบนั้นไหม
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นคือสมมติว่าจะอยู่ด้วยกันได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องแบบเป็นความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่จะ
อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
สามารถถามกันได้อย่างตรงไปตรงมาว่าอยากให้ทำยังไง อยากให้ทำความเข้าใจอะไร ยังไง เก็ตใช่ปะ
เก็ต
เออ
ฉันเนี่ยแหละชอบเผลอตัวเผลอใจไปแบบ absorb
อืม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 
ไปใส่ใจทุกเรื่องราว ซึ่ง
อืม
ในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นทุกคน่มีทางของตัวเอง
ใช
ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองอืมสิ่งนี้
ใช่ไหมมันจะกรีดออกมา มันจะกรีดออกมา
สิ่งนี้ก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พยายามจัดการอยู่ค่ะ พยายามจัดการให้ได้ นั่นแหละ คือสุดท้ายแล้วฉันรู้สึกว่า อ่ะ empathy มันมีมาเพื่อเป็นฟังก์ชันให้เราเข้าใจกันและกัน แต่ถ้าคนที่ไม่มี แกก็มีได้นะ
อืม
เออ แกจะลองมีก็ได้ หรือถ้าแกมองว่า ฉันมีไม่ได้หรอก ฉันถูกเลี้ยงมาอย่างให้ survival ในโลกใบนี้แบบ survive ในโลกในโลกใบนี้
อืม
แบบถ้าฉันมีมันฉันจะอ่อนแอ ฉันก็รู้สึกว่าแกก็เริ่มได้จากการรับฟังใครสักคนก็ได้
อื ม อืมอืมอืม
อืม แล้วถ้าไม่อยากฟังล่ะหนูพิมพ์
ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง
ไม่ใช่แบบว่า คุณควรจะลองฟังคนบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่ไลฟ์โค้ช
เราบังคับใครไม่ได้ทุกคน
ถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วก็ เราเป็นสมมุติว่าฉันรับบทเป็นคนไม่มี แล้วฉันไม่ได้อยากมี ฉันก็ฉันก็ไม่มีก็ได้นะ
อืม ใช่ไหม
เราว่าจริงๆ คนเราจะเป็นอะไรก็ได้ จะมี empathy ก็ได้ จะไม่มีก็ได้ แต่มันต้องอยู่บน base ที่อยู่ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน
ใช่
เออ
pretend ก็ได้ทุกคน pretend ทำเป็นเข้าใจ
แก
จริงๆเราก็ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นแต่ว่าเรา pretend ได้
มันก็กลับไปสู่ไอ้นี่ไง ฟังอย่างไม่ตัดสินฟังอย่างเดียวฟังแล้วก็แบบไม่แสดงออกเออ
อืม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  ปล่อยผ่านไป
ฟังแล้วแบบอืม
เออ
อืม
อืมอืมอืมเอ้ยฉันฉัน random ฉัน random อาจจะตัดออกก็ได้แต่ฉัน random ว่าเออ ฉันมีคำติดปากว่ะคือคำว่าแบบ เข้าใจ
แล้วเข้าใจจริงปะ
เข้าใจเข้าใจจริงเข้าใจจริง
ไอ้ที่ทุกครั้งที่พูดออกมาคือเข้าใจ
เราเข้าใจจริงคือมันจะมีเข้าใจระดับที่เข้าใจจริง เคยเจอกับเข้าใจที่แบบเราพยายามทำความเข้าใจอย่างถึงที่สุดแล้วเราคิดว่าเราเข้าใจ แต่ว่า อันเนี้ยคือในฝั่งของเราแล้วเราอ่ะจะรับทราบมาว่ามันมีคนที่ไม่ชอบคำนี้อยู่อย่างเหมือนเธอที่ไม่ชอบคำว่าสู้ๆมันมีคนที่ไม่ชอบคำว่าเข้าใจแบบอย่ามาพูดคำว่าเข้าใจกับฉันเพราะว่าเธอไม่มีทางเข้าใจหรอกเธอไม่ได้เฟซสิ่งนี้อย่างที่ฉันเจออะไรเงี้ย
เขาฟังแกมันก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากแล้ว
อืม
แกยังจะมาอะไรอีก
อืมอืมอืมแต่นั่นแหละนั่นแหละฉันแค่แรนดอมขึ้นมาว่า
โอ้ ความ ฉันเพิ่ง
อืม
ฉันเพิ่งรู้ว่ามีคนไม่ชอบคำนี้ด้วยแต่ฉันมั่นใจว่ามีคนไม่ชอบคำว่าสู้ๆหลายหลายคน
ใช่
ไม่รู้ ฉันแอสซูมไปเอง
ฉันก็คิดฉันก็คิดอืม
เออ แต่ก็ไม่ได้แปลว่า เออ จะไม่มาพูดคำว่าสู้ๆใส่กันเลย มันก็ไม่ใช่นะคะ
อืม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 
น่าสนใจ น่าสนใจ
อืม
จริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราชวนคุยมา มันคงไม่ใช่ คือนั่นแหละ มันก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่า เป้าหมายของเราคงไม่ใช่การที่จะมาบอกให้ทุกคนว่า พวกยูต้องมี empathy นะ ลุกขึ้นมา empathy เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
อืม
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราทำเพื่อรณรงค์นี่ไม่ใช่การรณรงค์
จริง
นี่เป็นเพียงการ discuss กันเฉยๆว่า เออจริงๆแล้ว
ใช่
คนที่มีกับคนที่ไม่มีมันจะ อยู่กันยังไง
อืมอืมอืม
เราจะเข้าใจกันยังไงมากกว่า
อืม
ถ้าให้อามารับบทนางสาวสามารถสรุปให้
อืม
ก็ถ้าให้อย่างก็อย่างที่พูดไปอะถ้ายังมีไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าฉันจะไม่มีมันมันแน่ๆแต่ฉันบังเอิญจะต้องอยู่ร่วมกับคนที่เรียกร้องการมีสิ่งเนี้ยเราอาจจะเริ่มต้นจากการลองฟังเขาดู
อืม อืม
เหมือนกับที่หนูพิมพ์บอกอะฟังแล้วแบบอืมเข้าใจเข้าใจ
อืมอืม
คือเราลอง treat สิ่งที่เรารับฟังมาหรือว่าสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งหรือว่าเป็นข้อเป็นเป็นข้อเท็จจริงเราอาจจะอยู่กับมันได้ง่ายขึ้นอืม
อืม นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
จริงจริงคำนี้เลย อย่าทำใครเดือดร้อนค่ะเท่านั้นละจบละ
เอา
สำหรับ อี พี นี้
เออแต่อันนี้ฝากไว้นะอุ๊ยฝากไว้ไม่เอาตัดออกไม่หรอกคืออันนี้ก็คงจะต้องพูดจริงๆแหละในในมุมของคนที่รู้สึกว่าเคยแอบโดน
<laughs>
take advantage จากสิ่งนี้เราอยากเราอยากจะบอกคนที่ทางรู้ตัวและไม่รู้ตัวแหละว่าเออถ้าสิ่งนี้มัน
อืม
remind อยู่ได้เราก็ไม่อยากให้อยู่ไปเผลอเอาเปรียบใครจากการที่คนคนนึงมีมีสิ่งนี้ให้อยู่อะ
อืม
ถ้าถ้าอยู่รู้ว่าอยู่กำลังได้รับ
จริง
ความใจดีหรือ empathy จากคนคนหนึ่งอะเราอยากจะ appreciate สิ่งนั้นไม่ใช่แบบ
อืม
แสวงหาผลประโยชน์จากสิ่งนั้นใจร้ายสัตว์
จริงจริง จริงจริงหรือคิดว่าถูกแล้วที่เธอทำแบบนี้ อืม appreciate หน่อย
ถ้าไม่ appreciate ก็ไม่ต้องไปแกล้งเขา
ใช่
อืม นั่นแหละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องของ
Empathy communication นะคะ
เป็นเรื่องเป็นราวอีกแล้ว
จริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครที่อยากจะมีอะไรเพิ่มเติมแบบว่า
อืม
พี่ขอสอนหน่อยนะคะ หรือขอแนะนำหน่อยนะคะ หรือว่าเอ้ยเรารู้สึก struggle ตรงนี้เราอยากมีเรื่องอยากแชร์
อืมอืมอืม
มาแลกเปลี่ยนกันได้
ใช่
อยากรออ่านของเรื่องราวของทุกคน เผื่อมันจะเป็นซอสให้เราได้หยิบมาพูดคุยกันใน next episode
อืม อีพี หน้าหน้า
นี่เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วเราจะกลับมาอีกครั้งใน อี พี ต่อไปนะคะ ซึ่งก็คือสองอาทิตย์ของทุกคน เท่าไหร่ของเรา
ไม่บอก
<laughs>
สองอาทิตย์ของทุกคนค่ะทุกๆ bi-weekly ชีวาว้ายสำหรับใครที่เบื่อหน้าไม่อยากฟังใน
อืมอืมอืม
YouTube ไปฟังใน
อืม
Spotify
ได้
เพราะว่าพวกชีจะทำเป็น Spotify ด้วยทำเป็น podcast
เผื่อไม่อยากจะเห็นหน้ากัน
เออ <laughs> อุ๊ยใจร้ายจังไม่อยากเห็นหน้า
มาเห็นกันหน่อยก็ได้
<laughs> อ่ะ ไปแล้วค่ะ
เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Have a good day ค่ะ